ส่องความรวย ครูไพบูลย์กระต่าย โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นบนเฟซบุ๊ก เปิดงบทะลุหลักสิบล้านบาท ซื้อบ้านหรูพร้อมปักหลักเรือนปลูกต้นรักเห็นโครงยังอลังการขนาดนี้ถ้าสร้างเสร็จจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เช็คความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูไพบูลย์แสงเดือน และกระต่ายพรรณนิภา ได้โพสต์ภาพอัปเดตบ้านหรูหลังใหม่ ขณะวางโครงสร้างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ดีกรีความอลังการบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ทั้งคู่คำนวณงบประมาณแล้วบอกเลยว่ามีอึ้ง เพราะคาดว่าค่าใช้จ่ายเกินแปดหลักทะลุสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันรุ่นสร้างตัวอัปเดตบ้านของเรางานสกิมงานสีรองพื้นงานบัวและอื่นๆสร้างบ้านเงินสด มันเหนื่อยมากแต่ก็ภูมิใจเมื่อคืนเราสองคนกระต่ายพรรณนิภา นั่งกดเครื่องคิดเลขเงินที่จ่ายค่าสร้างบ้านไป ถึงตอนนี้แทบเป็นลมมันเกินแปดหลักไปแล้ว สลบแป๊บสู้ต่อไปเฮามันนักสู้อยู่แล้วสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนกับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงที่มาพร้อมๆกับกระแสดราม่าในคดีพรากผู้เยาว์ ที่เคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้จนตอนนี้เริ่มเติบโตมาทำงานด้านโปรดักชั่นถ่ายทำละครคุณธรรม ทำให้มีฐานแฟนคลับตามติดเป็นจำนวนมากนั่นเอง